เธอทำให้ฉันมีความสุขมากสาวิกา
เหรอคะ ตอนนี้ ฉันรู้สึกขยะแขยงตัวเองมากกว่า
ที่นอนกับฉันนะ
เปล่าค่ะ กับสิ่งที่สามีของฉันขอให้ฉันทำมากกว่า ชนะรอนานแล้ว ฉันขอตัวไปอาบน้ำ
เดี๋ยวก่อนสิสาวิกา พานี่ออก ชนะอาจไม่มีสายตาทางธุรกิจ แต่เขามีสายตาในการเลือกเมีย ฉันยอมรับเลยนะว่า เขามีสายตาที่เฉียบคมมากแต่เป็นคนที่ฉันถูกใจมากที่สุด
ไอ้โรคจิต ไอ้แก่วิตฐาน ฉันเกลียดแก ฉันเกลียดแก ฉันเกลียดแก
ดังดวงอาทิตย์ที่แสนยิ่งใหญ่ หนึ่งชีวิตต้องขอเดินไป ตามที่ฝันเจ็บแค่ไหน ใจยังต้องการอยากจะไขว่คว้า เมื่อดวงอาทิตย์นั้นลับลาไป สิ่งที่ฝัน หวังไว้กลับหายไปกับตาจบลงแล้วทางเดินที่ผ่านมาไม่มีความหมาย สุดท้ายทุกอย่าง ก็เหลือแค่ความมืดมน เหนื่อยล้าทุกทน เพื่อฝันที่มันไม่จริง จบแล้วทุกอย่าง หมดแล้วทุกสิ่ง มีเพียงความมืดดำเมื่อตะวัน ตกดิน